คลิปนี้ได้มาชี้เป้าให้สำหรับคนผมมันง่าย ผมเยอะ แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนนะ ใครไม่อยากผมสวยสุขภาพดีเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือลูกรักสำหรับเดียเลยนะคะ ก็คือ Herbal Shampoo นะคะ จาก Varlis นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสารสกัดของเขานะคะ มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ ทั้งใบหมี่อัญชันขิงแล้วก็บอระเพ็ดนะคะ ช่วยเรื่องผมร่วงนะคะ ลดรังแคผมนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ไม่พันกัน เหมาะสำหรับคนผมเยอะผมหนาเส้นใหญ่อย่างเดียวมาก เพราะว่าผมมันง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตร two in one มากนะคะ แชมพู Conditioner นะคะ อยู่ในสูตรเดียวกันเลยนะคะ ขวดเดียวเอาอยู่เลยค่ะ บอกเลยว่าผมดำเงางามสุขภาพดีนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะ อ่ะ ชมภาพ โอ้โห อู้ นั่น จะมาหาว่าฉันโม้ไม่ได้นะ ลองซื้อมาใช้สิ Varlis Herbal Shampoo อืม